สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลธิดาคุ้มแผน ปอค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแกมการสุบรรณแจมค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาดีทองอ่อนบุ๋มบิ๋มค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สี่สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมัญญาเกียรติโกวิท ป๊อปค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารารัตน์ สิทธิสนปอค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สี่เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสสุคนกิติดาซิมายค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์ห้าสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุชผลวาทิพย์นุชค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สามเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชนนสุธาวันเฮงค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สองสาม ค่ะ
สวัสดีครับ กระผม นายวสันต์สิ้นเคราะห์ เจ ครับ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สองหนึ่ง
สวัสดีครับ นายไกรศักดิ์แก่นคำแฮปปี้ครับ รหัสศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สี่หก
สวัสดีครับกับผมนายนิพัฒน์จงดี น้องไนท์ครับ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์สองสอง
สวัสดีครับ กระผมนายรัฐศาสตร์ มลาศาสตร์ไกด์ครับ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองหกหกหนึ่งสามศูนย์ห้าสอง
มารับชมเว็บไซต์ของเรากันนะคะ หน้าแรกของเว็บไซต์เรานะคะจะประกอบด้วยคำนำค่ะ แล้วก็ตามด้วยประวัติความเป็นมาของโรคไข้หวัดนก แล้วก็วัตถุประสงค์ของการของไข้หวัดนก แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อหาโรคไข้หวัดนก เช่นวิธีการติดต่ออาการการป้องกันโรคนะคะ แล้วก็จะมีผลกระทบต่อมาเป็นผลกระทบทางด้านบวก แล้วก็ผลกระทบทางด้านลบ แล้วก็จะเป็นข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาโรคไข้หวัดนกนะคะ แล้วก็จะเป็นสรุปการทำงานแล้วก็สรุปเนื้อหาค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คน แล้วก็มีอ้างอิง แล้วก็เป็นวิดีโอที่นำเสนอผลงานกับภาพกิจกรรม โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ